สวัสดีครับท่านผู้ชม จากกองไฟสู่คบเพลิง จากตะเกียงสู่หลอดไฟ มนุษย์เรานั้นได้พยายามพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่จะให้แสงสว่าง จนมาถึงหลอดไฟ วันนี้ทางรายการของเราได้นำเสนอสาระความรู้มาฝากท่านผู้ชม เรื่องหลอดไฟให้คุณ เชิญชมได้เลยครับ
หลอดไฟที่ใช้ในชีวิตประจำวันมีสามชนิดคือ ชนิดที่หนึ่ง หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ ชนิดที่สอง หลอดไฟอินแคนเดสเซนต์หรือหลอดไส้ และชนิดสุดท้าย หลอดไฟแสงจันทร์
หลังจากท่านผู้ชมได้รู้จักกับชนิดของหลอดไฟแล้ว ต่อจากนี้เรามารู้จักกับวิธีการใช้หลอดไฟอย่างถูกวิธีกันครับ
การใช้หลอดไฟอย่างถูกวิธีมีห้าข้อดังนี้ คือ หนึ่ง ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่มีคนอยู่ในห้อง สอง ใช้หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดไฟคอมแพคฟลูออเรสเซนต์แทนหลอดไส้เพราะประหยัดไฟกว่า สาม งดใช้แสงจากหลอดไฟในบริเวณที่อาศัยแสงธรรมชาติได้ สี่ เลือกใช้หลอดไฟที่ได้รับเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ห้า ใช้จำนวนหลอดไฟให้เหมาะสมกับสถานที่และความจำเป็น
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม หลังจากที่ได้ชมวิธีการใช้หลอดไฟอย่างถูกวิธีแล้ว ต่อจากนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลและบำรุงรักษาหลอดไฟกันนะครับ
การบำรุงรักษาหลอดไฟมีสามวิธีคือ หนึ่ง หมั่นทำความสะอาดหลอดไฟอย่างสม่ำเสมอ สอง ตรวจสอบสภาพของหลอดไฟเป็นประจำ สาม ควรมีอุปกรณ์ป้องกันหลอดไฟในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
จากสาระความรู้ที่ท่านผู้ชมได้ชมผ่านไปนั้น หากท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้ ทางรายการของเราเชื่อแน่ว่า ท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาสภาวะโลกร้อน และร่วมกันประหยัดพลังงานทรัพยากรให้กับประเทศเรา โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ